วัสดีครับปาโกสุริโยบันทาครับพี่น้องครับ มาครับมาฮอดจอดถึงแล้วปาโกเอา ทีมรถบัสกำลังกำลังสิเข้ามาคือกันครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ เห็นแต่พญารัตน์ครับโพนาพวอมาแล้ว <laughs> โพนาพวอมาแล้ว นี่ครับ ครับแม่ลำไยเหรอวะครับนี่ครับโอ้แม่นแหละครับแม่ลำไยครับ มาคนละเส้นครับ มาคนละเส้นกับปาโก้มันมาเขาปักครับ ปาโก้มาโน่นดินแดงครับ นี่ครับมาหอดประมาณสัก สามสิบ กว่านาทีเกือบชั่วโมงแล้วครับ ลูกๆเขาไปพักผ่อนกันแล้วครับ มาแล้วครับเหลืออาจารย์นักดนตรีแบบนี้ครับพี่น้องครับ เหลืออาจารย์นักดนตรี มงว่ามันสิเขาจอดใช้ได้ครับ พระเอกเข้า มาแต่พระเอกไงครับพระเอกหน่อย บ่ได้มานำหรอมานะบ่ได้มานำ ว่า เพิ่นไปรถส่วนตัวไปงาน แม่ฮักเพิ่นครับ ครับเอาพิจารณาครับ ส่วนแม่ลำไยบ่พิจารณาครับป๋าหน่วยบ่เคยพิจารณาครับ จวดลูกเดียวแต่พญารัตน์ ต้องเลือกจุดดีที่สุดครับ สิพิจารณาดุลแหน่จักหน่อยครับเอา ตามสเต็ปไผมันตามคอนเซปต์ไผมันเนาะ เลือกเอาครับวันพักแรมครับไม่มีการแสดงวันนี้ ครับ เลือกเอาที่เหมาะๆครับ หมองใดเจ้าของสิจอดนอนได้สำบายหมองใดคนสิบ่กวนหมองใดคนสิบ่ผ่าน ครับ อ้าวมาแล้ว เรื่องสิเข้าใส่ครับแต่ละใจแต่ละคนครับ สิเสียบนี่บ่เอาเบิ่งเบิ่ง ปาโกว่าเราต้องเสียบนี่เอาเบิ่งเด้อ ผมอ่านแล้วครับ ส่วนพญารัตน์นี่อ่านยากแห้งครับพี่น้องครับ เอาบ่เสียบไปเสียบข้างป๋าไปเอา เอาเสียบข้างป๋าโก อืม เนี่ยสุดยอดครับมองใกล้ๆไฟมองใกล้ๆหมู่นี่ละ จอด อืมเอาสิเอาจังใดสิเข้าจังใดโอ้สงสัยสิถอยถอยไปหม่องผมว่านี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งเด้อครับแม่นบ่ แสดงผมอ่าน อ่านถูกบ่ <laughs> ถือว่าสิเสียบที่แรกอะครับว่าสิเสียบข้างปกติแล้วสิบ่บ่อยากใกล้กันปานใดเพราะว่าการสถานที่กว้างๆเนาะ สถานที่กว้างๆ ครับ ออกห่างๆกันน่าจะเป็นเสียบท้ายเขาตรงที่ผมว่าแหละครับ นะครับ หรือว่าสิเทียบข้างผมแต่เอาหน้าออกเอา เอา สรุปก็คือจอดข้างรถครัว แม่นบ่เบิ่งเบิ่งพวงมาลัยหน้า โอเคครับเสียบหม่องผมว่าครับ หันหน้าออกเนาะ เสียบหม่องผมว่าแต่ว่าหันหน้าออก เหลือพระเอกเฮาบัดนี้ครับ เหลือพระเอกเฮาครับอันนี้เว้าม่วนๆกันครับพี่น้องครับ พูด <laughs> จาภาษาคนรถ <laughs> โอ้นายเอียงครับ รถลังรถลังสอง อ่าเลือกจอดครับ แบบพยุทธครับ เอาท้ายเข้า เบิ่งพระเอกรัฐเฮาวันนี้ครับเสียวจังไดครับ เรานอนฟังใด คันฝนตกเราต้องหาหม่องนอน เออ เอาหน้าเสียบคือผมว่าบ่หรือจังใดนี่เอาลองเบิ่ง คือเสียวท้ายเขานั่น พิถีพิถันในจักหน่อยครับกว่าสิลงกว่าสิจอดกว่าสิเลือกได้ครับสำหรับพระเอกใหญ่เฮา ส่วนรถ คอสตูมครับได้มองแล้วครับทั้งนี้ครับ ได้มองเรียบร้อยแล้วครับ คอสตูม สำหรับรถ ฉากก็ได้มองเรียบร้อยแล้วครับผม อืม เอา มา นั่นครับลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับพิจารณาแล้วครับงอกซ้ายงอกขวาแล้วครับ โยนไข่แล้วครับบัดนี้ครับโยนไข่แล้ว โยนไข่อะไรได้บัดนี้ ครับ นี่คืออันดับแรกครับมาเบิ่งก่อนว่าสายไฟอยู่ทางใดครับสิได้ลากสายไฟยาวไกลปานใด ครับ อืม อืมซีโบซีเบีย หัวหน้าเพิ่น เดี๋ยวรถอาจารย์นักดนตรีครับที่บ่เข้ามา สองคันนี้แล่นเขาปักครับพี่น้องครับ ปักธงชัย เพิ่นหลีกเลี่ยงเปอร์เซ็นต์การเสี่ยง วัดอ่าช่องตะโกเนาะเขาช่องตะโกครับเราหลีกเลี่ยงครับ ครับโอ้ครับเสี่ยงครับครับ เบิ่งเพจนั่นเพจนี้เบิ่งแล้วไม่มีอุบัติเหตุจวดอย่างเดียว ดูเพิ่นลงแล้วครับ ปล่อยให้มันลงแล้ว เอามาลุ้นว่า ภายในแปดนาทีนี้ พระเอกใหญ่เฮาสิได้หม้องจอดบ่ครับ เป็นคลิปสนุกสนุกครับพี่น้องครับบ่ต้องซีเรียสครับ แซวกันเล่น มาฮอดจอดถึงกันก็สำบายใจแล้วครับผม ถือว่าวันนี้ครับภารกิจลุล่วงไปแล้วทีมงานรถบัสสามคันเนาะ เหลืออาจารย์นักดนตรีครับอัปเดตคลิปต่อไปพุ่นล่ะพี่น้องปาโกจังสิ รายงานว่าอาจารย์นักดนตรีเข้ามากี่โมงเนาะพี่น้องเนาะครับ ตอนนี้แกอยู่ประมาณบ่ายสี่ กว่าๆครับพี่น้องครับ บ่ายสี่กว่าๆเกือบห้าโมงแล้วล่ะครับ สี่โมงครึ่งเกือบห้าโมงแล้วครับ ในวันพักแรม งานจบคลิปก่อนพี่น้อง งานจบคลิป โอ้โหเพิ่นมีเรื่องคุยหยังกัน ไม่รู้ว่ามีเรื่องคุยอะไรกัน สงสัยสิได้คลิปหน้าบ่จักเด้อหม้องจอดเราพ่อใหญ่รัฐนี่ ความคลิปกับการเข้ามาของอาจารย์นักดนตรีบ่เหรอ <laughs> พ่อใหญ่โก้ รุ่น เอฟ ซี ก็รุ่น ครับ มาฮอดฝนว่ามันสิตกบ่ตกพี่น้องครึ้มซื่อๆครับ ครึ้มซื่อๆ มีเรื่องหยังคุยกันนะพี่น้อง เป็นจั่งใดคือย่างหานขะแยกขะแยก
เป็นคือเก่าอีกตัว
ฮะ
เป็นคือเก่าอีกตัว
โรค โรคสิบบ่ โรคสิบบ่ หมายถึงว่ารถเป็นหยังแม่นบ่หรือจั่งใด
น้ำมันตันคือ
น้ำมันตันคือเก่าแต่ว่าคนนั่นเป็นโรคสิบ
บ่
ฮะจักแล้วย่างหานขะแยกขะแยกเนาะ <laughs> ผมถามอาการคนแต่ว่าเพิ่นบอกอาการรถเพิ่นเอ้า อืม แนวใดอีกบัดนี้ เออ พี่น้อง ครัวครัว ครัวพ่อยุทธ ตาเขาแห้ง <laughs> เอาพี่น้องครับอัปเดตสถานการณ์ครับมาฮอดเดี๋ยวรายงาน ปัดอาจารย์ดนตรีมาจังสิรายงานอีกเนาะพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ